สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูปานะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องของเล่นและของใช้ค่ะ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนะคะ คุณครูได้เตรียมไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ และนี่ก็คือของเล่นและของใช้ที่คุณครูได้เตรียมมานะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเล่นเกมแยกประเภทของเล่นและของใช้กันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ มาค่ะ มาแยกของเล่นและของใช้กันดีกว่านะคะ วันนี้คุณครูเตรียมตะกร้าไว้สองใบค่ะ ตะกร้าใบแรกนะคะ สีน้ำเงินนี่คือตะกร้าของเล่นค่ะ ส่วนใบที่สองนะคะ คือตะกร้าของใช้สีชมพูค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมแยกของเล่นและของใช้กันนะคะ มาดูชิ้นแรกค่ะว่ามันคืออะไรเอ่ย จริง อันนี้คืออะไรคะ เด็กๆลองทายดูสิคะ นี่คือสมุดนะคะ สมุดเป็นของเล่นหรือของใช้ เด็กๆลองคิดดูสิคะ เฉลยค่ะ สมุดเป็นของใช้นะคะ วางไว้ในตะกร้าสีชมพูนะคะ เก่งมากค่ะ ชิ้นที่สองค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ ตุ๊กตาบาร์บี้เป็นของเล่นหรือของใช้คะ เด็กๆลองคิดดูสิคะ เฉลยค่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้เป็นของเล่นนะคะ ใส่ตะกร้าสีน้ำเงินนะคะ มาชิ้นต่อไปนะคะ เป็นของที่เด็กๆเคยใช้แล้วนะคะ และนี่ก็คืออะไรเอ่ยคะนี่คือกรรไกรนะคะ กรรไกรเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เป็นของใช้นะคะ เอาไว้ใช้ตัดกระดาษหรือตัดเศษวัสดุอย่างอื่นก็ได้นะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ นี่เลย นี่คืออะไรคะ นี่คือสีนะคะ สีไม้นะคะ สีไม้เป็นของเล่นหรือของใช้คะ เป็นของใช้นะคะ เอาไปใช้ระบายสีสวยๆได้นะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ ปิ้งนี่คืออะไรเอ่ย นี่คือแป้งฝุ่นนะคะ ไว้ทาหน้าทาตัวนะคะ เป็นของที่เด็กเคยใช้แล้วนะคะ แป้งฝุ่นนี่เป็นของเล่นหรือของใช้คะ เด็กๆลองทายดูสิคะ เฉลยนะคะ แป้งฝุ่นเป็นของใช้นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาทายดูสิคะว่านี่คืออะไรเอ่ย คืออะไรคะ นี่คือแก้วน้ำนะคะ เอาไว้ใส่น้ำดื่มได้นะคะ เป็นของเล่นหรือของใช้คะ เด็กๆลองทายดูสิคะ เฉลยค่ะ แก้วน้ำเป็นของใช้นะคะ มาดูชิ้นต่อไปค่ะ ปิ้ง อันนี้คืออะไรเอ่ย ให้ทายสิคะว่านี่เป็นของเล่นหรือของใช้คะ เฉลยนะคะ เป็นของเล่นนะคะ ต่อไปค่ะ ปิ้ง นี่คืออะไรเอ่ย เด็กๆดูดีๆนะคะ ว่าของชิ้นนี้เป็นของเล่นหรือของใช้นะคะ ของชิ้นนี้เป็นของของเล่นนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ปิ้ง นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือหม้อนะคะ หม้อเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เด็กๆดูดีนะคะ เฉลยนะคะ เป็นของเล่นนะคะ เก่งมากค่ะ มาดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าค่ะ ปิ้ง อันนี้คืออะไรเอ่ย เด็กๆลองทายดูสิคะ มันคือผ้าเช็ดหน้านะคะ ผ้าเช็ดหน้าเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เป็นของใช้นะคะ เก่งมากค่ะ มาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆเคยเล่นแล้ว นี่คืออะไรเอ่ย ปิ้ง อ่า นี่คืออะไรคะ นี่คือตัวต่อพลาสติกนะคะ ที่เด็กเคยเล่นที่โรงเรียนนะคะ ตัวต่อพลาสติกเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เฉลยค่ะ เป็นของเล่นนะคะ ใส่ตะกร้าสีน้ำเงินค่ะ มาดูชิ้นต่อไปนะคะ ปิ้ง อันนี้เป็นของเล่นหรือของใช้คะ แปรงสีฟันเป็นของเล่นหรือของใช้เอ่ย เฉลยค่ะ แปรงสีฟันเป็นของใช้นะคะ เอาไว้แปรงฟันได้นะคะ ต่อไปค่ะ แปรงสีฟันก็ต้องคู่กับ อะไรเอ่ย ปิ้ง นี่คืออะไรคะ ไม่ใช้คู่กับแปรงสีฟัน นั่นคือ ยาสีฟันค่ะ ยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เด็กๆลองทายดูสิคะ ยาสีฟันเป็นของใช้นะคะ เก่งมากค่ะ มาดูชิ้นต่อไปค่ะ เด็กๆเคยใช้ ทำกิจกรรมบ่อยๆ และนี่ก็คืออะไรเอ่ย นี่คืออะไรคะ นี่คือดินสอนะคะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าดินสอเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เฉลยนะคะ ดินสอเป็นของใช้ค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ ต่อไปค่ะ มาดู อีกหนึ่งชิ้น มีกลิ่นด้วย เด็กๆเคยใช้นะคะ มันคืออะไรเอ่ย นี่ค่ะ ไม้ล้างมือคืออะไรคะ คือสบู่นะคะ สบู่เป็นของเล่นหรือของใช้คะ ลองทายดูสิคะ สบู่เป็น ของใช้นะคะ ไว้ใช้ล้างมือของเรา เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหน่วยของเล่นและของใช้ที่คุณครูได้นำมาจากประสบการณ์ให้เด็กในวันนี้ หวังว่าเด็กๆจะสามารถแยกของเล่นและของใช้ให้ถูกวิธีได้นะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆไปสำรวจของเล่นและของใช้ภายในบ้านของตัวเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆแยกประเภทของเล่นและของใช้ให้คุณครูด้วยนะคะ โดยการถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปส่งมาในช่องไลน์ ช่องนี้นะคะ ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย